<laughs> ตาย เอาเซเนียลลงฟรีแล้วอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย คอแล้วพี่คอแล้ว
You are unworthy.
เฮ้ยคอแล้วคอแล้ว
We should do this more often.
เฮ้ยเมกาปะเนี่ยเมกาปะ เฮ้ย ของจริงวะ เรามาดูความวิบวับกันนะครับ เมื่อกี้ผมเอาฟอร์เรนไปลำโชว์น้องโอแล้วน้องโอบอกว่า main ฟอร์เรนไม่ถูกใจ <laughs> กดไลค์ไป2 ครั้งมันก็ยกเลิกเลย
Welcome to Arena of Valor.
มั่วส่งชิบหาย
Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds.
นะ
Prepare to engage.
ถ้าใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับกดไลค์ทีเดียวนะครับกด2 ครั้งมันจะเป็นการยกเลิกนะ
Death beckons.
นี่นะครับเราอยู่กับน้องโอนะครับนี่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 วิบวับวิบวับกันอยู่นี่นี่
Vengeance comes for you. Where are you going?
Retreat!
โอเมนเกือบตายนะ มือไวนะเมื่อกี้เนี่ย
Beware of the brush!
Fear the Reaper.
<laughs> ตายนี่แหละเขาเรียกว่าแหลม
Another day in the arena.
Retreat!
แหลมเห็นไหมเมื่อกี้เห็นเมื่อกี้ไหมเขาเรียกว่ามั่วทรงเมื่อกี้เนี่ย นี่ดูใส่กันยับแล้วข้างบน สำหรับใครที่จะเข้ามาเล่นด้วยนะครับก็ตอนนี้ผมกดแรง2 คนนะครับคู่กับน้องโอนะครับนี่ตูเลนนี่นะครับ
Retreat!
Mercy.
คนที่เข้ามาเล่นได้ก็แรง คอมกับคอนนะครับเพราะว่าผมเอาตัวผมเป็นคอนเนาะคอนเอาคอนสร้างห้อง
Attack! Retreat! Dragon!
Death beckons.
เนี่ยอยากสู้
Attack the Abyssal Dragon!
ผมอยากสู้กับคุณ
Advance on the enemy,
มาเร็ว เขาอยู่บนหมดเลย
Varus. Beware of the brush! Been defeated. Retreat!
ตีฉัน ตีฉันเร็วตีฉัน เฮ้ยใส่กันแล้วตรงนั้นเดี๋ยวผมไปก่อนไปก่อน
An ally has been defeated.
มันเอาจังวะตรงนู้นอะ
Rally! Beware of the brush!
Embrace death!
โอ้ยตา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 ย
You have been defeated.
ขอทีเดียว โหจะตายหมดแล้วว่ะเมื่อกี้เนี่ยผมเข้าไปอ่ะ
Retreat!
อืม
I need jungle help.
เมื่อกี้มัวทรง นะครับ เฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้
Do you expect me to smile?
หยุดคืออีกตัวละทีแค่นั้นเองเมื่อกี้เนี่ยเพื่อนๆโอ้โหเสียดายจัด ไม่เป็นไร เมื่อกี้แต่ว่าเมื่อกี้ผมได้ทุกอย่างเลยนะทั้ง flicker ทั้ง flicker โอเมนแล้วก็ flicker ของเอลซูนะครับกดไปทั้งคู่เลย
Vengeance comes for you.
Retreat!
เอาอันนี้ออกมา ก่อนวิ่งแก๊ง
Ultimate is not ready.
อย่างเดียว ปั๊บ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 
All kneel before my sight. Prepare yourselves.
Retreat!
โอ้ เซเนี ยลลงอีก
You have been defeated.
Revenge.
An ally has been defeated.
แต่ละตัวใช่เมื่อกี้พี่รู้สึกว่าพี่ลอยรัวๆเลยกระเด้งกระเด้งกระเด้งเมื่อกี้เนี่ย
Retreat!
Shambaning.
Keep an eye on the tower!
เอาจริงๆพี่ว่ายุคนี้เรา แบนอิลูเมียดีกว่าไหม พี่ว่าตัวมันน่ารำคาญมากเลยนะ
Defeated. Mercy is for the weak.
Beware of the brush!
เอาเซเนียลลงฟรีแล้วอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย คอแล้วพี่คอแล้ว
You are unworthy.
An ally has been defeated.
เซเนียลรอดอีกแล้ว แสดงว่าบนก็ไม่มีใครแล้วทั้งนั้นอ่ะ พี่ว่ามันเล่นยากไอ้ตรงกับไอ้เซเนียลเนี่ยเนาะเซเนียลมันลงมาอิลูเมียด้วยอ่ะอิลูเมียมันเปิด ulti เช็ค
Retreat!
map อ่ะแล้วเซเนียลมันก็บินได้ไปทั่ว map เลยเล่นยาก เล่นยากแต่เล่นได้
Beware of the brush!
Fear the Reaper.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับทั้งทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ
Retreat!
Embrace death!
ป่าเขาอยู่ไหนเนาะ เวเลสหายนะระวังด้วย
Death beckons.
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วน้องโอเอาแล้วพี่จับภาพอยู่ยิงมันฆ่ามัน <laughs> เดี๋ยวอิลูเมียไปอิลูเมียไปอิลูเมียไป
All kneel before my sight.
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา แล้วมาแล้ว
I'm coming to help! Attack!
Your tower has been destroyed.
You are unworthy.
An enemy has been defeated.
เอ้ยพี่ รับอยู่เอาไม่ทัน
Your team has destroyed a tower.
HP is low.
โทษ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 พี่รับ
An ally has been defeated.
ไม่ทัน เอ้
Attack the enemy.
โอเมนมันมั่วทรงใหญ่แล้วเนี่ย
Your tower has been destroyed.
Mercy for the weak.
You have defeated an enemy.
สลับไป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 
Clear minions in Slayer Lane.
แตกแล้วนะป้อมล่างอะยังไม่ทันสลับ พี่ลากมังกรออกก่อน
Retreat! Rally!
Fear the Reaper.
Attack Abyssal Dragon!
มามามา
Beware of the brush!
เอาบอกให้
Pursue the enemy.
ติ๊กอบิสซอลดากอนแต่ก็เพื่อนก็ไป
Advance on the enemy. Illumia.
ล่างหมด
Death beckons. Get over here!
เดี๋ยวผมไปกันบน
An ally has been defeated.
ก่อน ถ้าปล่อยไว้เวเลสน่าจะเหลาฟรี
An enemy has been defeated.
Attack!
All kneel before my sight.
An enemy has been defeated.
Attack the enemy tower!
<laughs> ก็ตัวมันจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับมีหน้า
Mercy's for the weak.
อะไรดีอะไรที่มันจะไล่คน ง่ายๆมา
Your team has destroyed a tower.
ฮอตเคปแล้วกัน
Attack the enemy tower! Protect the tower!
คลิปบนผมเคลียร์ไปแล้วนะ2 wave อะ
Fear the reaper.
เบิร์ดมันเพื่อน
I'm coming to help! Attack!
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ตีมัน ตีมัน ตีมันอีก
An enemy has been defeated.
โอเค มา มีเป็นไง
Triple kill.
โอ้โห น้องโอ triple kill ไปแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เอ้ยได้อีกป้อมนะเนี่ยที่จริงเนี่ย
Eye on the enemy backup.
Your team has destroyed a tower.
Attack the enemy, Elsu. Attack the enemy tower. Attack the enemy tower.
ผมรีนะผมรีนะเดี๋ยวผมไปรีก่อนอิลูเมีย ulti แล้วเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวรีก่อนรีก่อนโลละเดี๋ยวโยน
Your team has destroyed a tower.
Attack the Dark Slayer.
มาโอเมนมีอะไรบ้างโอเมนไม่ออกตัดเลือดด้วยไม่ออกตัดเลือดผมก็น่าจะยืนประมาณ15 ชั่วโมงอะ
All kneel before my sight.
Attack the Dark Slayer. Attack Abyssal Dragon.
<laughs> เดี๋ยวเอาอะไรดีไปมังกรไปโซน dark ดีกว่าไปเรา
Rally!
Back.
Attack the Dark Slayer. Rally! Attack the Dark Slayer.
เขาเปิด map แล้วนะครับแสดงว่าน่าจะอยู่ไกลเห็นเวเลสอยู่ข้างบนตัวเดียวอะเราน่าจะ
Beware
burst ได้นะ
On my way.
เฮ้ยแก๊กออกมาก่อนเฮ้ยพี่ว่า fight ก่อนไหม
Retreat!
fight ไหม fight ไหมพี่มี flicker นะเฮ้ยคอแล้วคอแล้ว
We should do this more often.
เฮ้ยคอโอ้โหสวยสวยสวยตัวเดียวเองเหลือตัวเดียวตัวเดียว
Double kill.
หมด ไปทางไหนดี
Shut down.
Attack the enemy tower.
Triple kill.
ไป
Attack the enemy tower.
กลางกลางกลาง
On my way. Attack the enemy nexus.
Vengeance.
เอามาช่วยกันตีใครจะตีบ้านเนี่ยจบไหมเนี่ย
Attack the enemy nexus.
ไปจบได้ไหม
Your team has destroyed a tower.
พี่ว่าจบไม่ได้วะ
Retreat. On my way.
Your team has destroyed a tower.
Where you go?
เฮ้ยจะตายอ่ะทำเป็นเล่นไป สวยสวยไหลไหลไหมไหลไหมแบบเนี้ยไหลไหม
Double kill.
พี่เกี่ยวแล้ว
Quad kill.
<laughs> เอ้ยเมกาปะเนี่ยเมกาปะ
Mercy.
เฮ้ย
Mega kill.
ของจริงวะ ของจริง
Victory.
บัฟเลยบัฟเลยน้องผมน้องผมน้องผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง 9p Channel ด้วยนะครับเนาะส่วนจะเป็นคลิปสนุกๆอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย ไปละครับ